สูงไข่
สามจูม
สี่ดอก
ดึงขึ้น ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ้อกันอยู่ อุบลคือเก่าค่ะพี่น้องป่าอำเภอบุญทลิก
ครับผม อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ซะจิม
มื้อนี้วันที่ สามสิบ
สามสิบบ่
พฤษภาหกเจ็ดจ้าแม่นบ่น้อแม่นอยู่ดอกเนาะ
แม่นบ่ <laughs> ลงมือเลยเป็นบ่สามสิบกับสามเวียนเลยพี่น้องเอ้า
มาหลายมื้อแล้วลงมือลงเว้นพี่น้อง
<laughs> แม่นมื้อนี้ฝนตกเนาะฝนตกตั้งแต่ขึ้นมาเลยครับผม
แต่คืน
จนเท่านี้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
จ้าสงสัยพายุเข้า
ตอนนี้เพิ่นก็ลิ้นไปปล่อยอยู่
กับพระพี่น้องมาหาเบิ่งเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ
แม่นครับผม
มาลุ้นมาชมนำครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้
ครับผมเฮาก็มากับทีมงานเก่าแหละแม่นครับผม
จ้าว่าเฮาจะได้เห็ดหลายบ่จ้า ไปพี่น้องไปลุยนำกันค่ะไปเบิ่งนำกันเนาะจ้า
ครับผมเฮาก็มากับทีมงานเก่าเฮาเนาะบนเสน่ห์กับบาลานนอนนาเด้อครับผม
จ้า
ฝากพี่น้องลุยป่าเห็ดน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมานส่ำใด ไปพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้เด้อครับไปพี่น้องไปลุยกันเดิมพี่น้อง เรื่องขาว ไข่ละโงก อู้หลายไข่ตัวนี้ไหม แม่มึงหลายไข่อยู่
อยู่ใต้อยู่ใต้นี่ดี
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยว เคลียร์ออกก่อน
ลงขาวเด้อครับ ปึ๊บ ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง
ฝนดีคัก
ฝนดีครับ
ฝนซุมื้อ
เนี่ยนี่ โอ้
นี่ดิ
ดี สามจูม
สี่ดอก
สามจูมกันหนึ่งดอกกำลังสิบาน
อู้ดอกงามๆหมูขาว หมูขาวดงเนาะอู้หู
ขาวดู ไงเลย มันมีไข่ป่ะ ผึ่งแดงคาไล่ด้วยครับผมต้น ขายาวครับ นี่ครับ
สามไข่กับหนึ่งจุ่ม
จุ่ม กำลังสี
ละโงกขาว
กำลังสีออกได้เนาะ
แม่น
กำลังงามเลย โอ้ไข่ เป็นไข่ละโงกขาวด้วยครับยังไงนี่
ก็ไข่ไก่เนาะ
โอ้นี่ไงกว่าไข่ไก่แล้ว ไข่ไก่ไงเป็นนี่ก็เลี้ยงอย่างดีแล้ว ใช่เนี่ยเราฝนเศร้าตกเลยโอ้ยละโงกละโงกนะ เห็นบ่ตอนนั้น
ไอ้
นี่นี่นี่ ละโงกขาวเห็นบ่นี่ สับหลาบอยู่
งามงาม
งามๆเลย
สี่ดอกแม่นบ่
หา
ฮะ
เห็นเลย หาดอก
งามค่ะ
ทำนี่กำลังงามด้วยเนาะ กูนี่ยังไงกะที่เอาใส่ถุงไว้ด้วยพี่น้อง ถุงพลาสติกห่อไว้ไว้เพิ่นบาน ถ้าเขาบ่ห่อนี่เพิ่นสิบาน
บ้านเร็ว
บานเร็ว บรรยากาศดีดีพี่น้อง เสียงนกเสียงหยังห้องทักทายแซวซาอยู่ เขาเห็นคนมาเขาก็ห้องเลยเนาะ
ของใส่เลยเนาะ
ห้องใส่ ว่าอย่าเข้ามาไกลเด้อว่า ไข่ โอ้ไข่ไข่
อืม
ตัวนี้ละงกเหลืองเลยนี่
แม่น
ปาด เป็นมูเลยพี่น้องพุ่นน่ะว่าถ้าพี่ก็มีเปิดไหม เปิดเปิดเปิด เป็นมูเลย
เปิดมันจะค่อยเจ็บเนาะ
เปิดก่อนค่อยเก็บ
ป๊าด มีแต่
พี่ พี่พี่
มีแต่ไข่เห็ด
พี่ไหลมาพี่พี่
อี
อือ พี่ทั้งพี่ก็มีข้างหลังข้างหลังนะพี่เบิ่งเคลียร์พี่เบิ่งหมกตะกร้ายกตะกร้าออกเบิ่ง ตะกร้าไหมยกตะกร้าออกเออไหน นี่มานี้มานี่นี่ คิดว่ามีแต่แท้นั่น
โอ้ย
หมูบักใหญ่เลยนี่ละงกเหลือง
แสดงว่าใหญ่แฮงเด้อนี่หมู่นี่ เบิ่ง
พี่ยีบเหยียบตัวบางหนึ่ง
เหยียบกระพง
ไปพูดหรือว่าเปิดด้วยเบิ่ง
พี่
พูน
ป๊าด
พาด ไหลไปเลย เปิดเบิ่ง นี่วะ <laughs> อู้บักใหญ่หมูบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง ปาด พูดขึ้นไปพูด ละโงกเหลืองไทยได้ออกแค่สี่แล้วพี่น้องเป็นหมูใหญ่เลย เก็บเลยบัดทีนี้ นับเด้อพี่น้อง ว่าจะไข่
เหลือง
เหลืองเป็นเหลืองล้วนๆละ
อ่ะขาวอากลาก
ขาออกลากเลยพี่น้องเออพูดละ เป็นสายเลย
อืม ตั้งชาติขึ้น
บ่ได้นับเด้อพี่น้องพี่น้องนับเด้อครับผม ไข่น้อยไข่ใหญ่เต็มเลย
ป๊าดขันเขา
เหลือง ถ้ากำลังอันนี้เนาะแบบกำลังตั้งขึ้นไหมงามเลยแหละ
โผ กำลังโผล่หัวเหลืองๆเนาะ
อืม งามแฮง
สิงามแฮง เออ หลาย ดอกเด้อนี่ หมูใหญ่แห้งเลยเนาะ
พี่น้องก็ว่าคอมเมนต์ว่าอยากมาเก็บน้ำเนาะ ทางขึ้นมาลำบากแห้งเด้อครับผมต้องใส่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเด้อครับ
ไก่นั่นเนาะ
ไกลนำ ระยะทางนี่สิบกว่ากิโลได้เด้อครับพี่น้อง ไข่ล้วนๆมานไข่แล้วจะน้อยกับมานดอก เดี๋ยวมือนมาอีกเก็บตกดีเดี๋ยวนี้เนาะ
ขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นน้ำกลนครับนี่ มีใบใหม่ใส่ใบใหม่ ขุดไปเลย ไข่ซ้ำไข่กี่เกี่ยมก็มีเด้ เขากำลังสิขึ้น
อืม
เออ
หมู่หนึ่ง ได้ไข่เลย อาด
โอ้โห
ตัวใหญ่ โอ้ขาวดงใช่ไหม
ใหญ่ครับแก นี่ละละงกดงพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ เออ
เฮ้ยกำลังสิบาน
ดงบักใหญ่เลยเนาะ ตัวหนึ่งบานแล้ว
หายขาด
ขาอยู่ลึกขาอยู่ลึก จุกลงไปลึกๆอืม
อยู่ลึกแห้งเถอะ
ดอกบานบ่เอาแล้วครับผมตีทิ่มไปเลยให้เป็นเชื้อ
งามเนาะ
นี่เก็บก็เงาใหม่เลย เก็บ
ถ่ายรูปไว้แน่
ฝนก็อย่างที่ลิ้นซอแซซอแซเนาะ เหมือนฝนจะตกอยู่เลยเด้อพี่น้อง มันนี้ผมมีเดียดแต่เทียมันนี่
สามดอก
ไอ้ยังกันสองลองอยู่
สองไข่ สองไข่เฮียงกัน
ไข่ละโงกเหลือง ไข่บักไงเลยพี่น้องคนนะ ผึ่งแดงครามอู้เป็นก่อนเลยผมเห็นแล้ว
แม่ขาลาย
โอ้แดงครามบอกพี่ อือขึ้น
ตัวเลยเนาะ งูเหลือง
เหลืองออกสมๆเนาะ เหลืองเข็ม
หาดอกเนาะ คือหมูคือบ่ใหญ่เนาะ
นี่มูบนไง
ต้นบางบักใหญ่เลย
เพิ่งหลวงเขาบอกไงพี่น้องคนละ เบลอเลย
คุณเขามาเบิ้ง
อย่างไงเลย ความยาวของข้างเมตรกว่าไหมเนาะ ไงครับ เบิ่งเขากระพือปีกใส่ละ เหลือง ดอกไงดีเนาะ
สามดอก
เบิ่งแล้วครับกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เด่นขาลาย กำลังงามเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีดปาดด้วยมีดปาด อย่าไปดึงเออ เห็ดอกหนกด้วยครับผม ดอกบักใหญ่ เบิ่งขาพุ่นพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่นี่ อกหนกกำลังจุ่มๆเนาะงามๆนี่
จูงามแห้งเนาะ
เอ้ยดอกนี้ คือเห็ดไข่เลยพี่น้องลักษณะดอกเกินเป๊ะ แตกต่างที่สีเนาะ อกหนก
อ๋อจูม
ขา จุ่มใหญ่ครับ
โพ
งามครับพี่น้องเบิ้ง
อุ่งนกเด้อค่ะ แกงแสบเพื่อกันจ้ะพี่น้อง
งามแห้งเนาะ สุดยอดเลยครับแกง
จ้า ตะกุนเฮ็ดนาเหลียเนาะ
แมนครับผม หนาก็จะเหลียให้พี่น้องเมืองหนาด้วย
จ้า
หนาเหลียคือคนถือกล่องเลยพี่น้อง
หล่อเลยม้วน
แถวนี้เป็นป่าบากเนาะ ถ้าผู้บ่ฮู้สิว่าเห็ดไข่เลยเนาะ นี่
จุ่มเฮ็ดอุ่งนก กูหัวหลุด
จุด ป่าบากป่าบาก นี่แต่ต้นบากพี่น้องเต็มเลย ผึ้งแดงขาลายเฮ้ยดอกงามครับ ลมจอย งาม สองดอกตัว
งามแฮงเนาะ
งามครับ กำลังบาน
เออดอกนี่ สวยงามค่ะ
องนกองนก จุ๊บจุ๊บยังใหญ่จุ่ม
อันนี้ก่อน
จุ่ม จุ่มใหญ่
เปิดไมค์ออกก่อน งามแฮงเนาะ จูมกำลังงามๆเลย
ขึ้น สมบูรณ์ดีคักเนาะ
ดอกไหม งามคัก
นี่แนมเห็นละโงกอยู่ตอนนั้น
ไหน
นี่เด้พี่ ละโงกเจือง นี่สามดอกแต่ว่าสิได้ดอกหนึ่ง เขาขึ้นล่าไหม เห็นไหม สามได้หนึ่ง
นี่เห็นล่า
ขึ้นล่า
ถึงแดงขาลาย เฮ็ดเพิ่นก็ยังออกเรื่อยๆเนาะ
แม่นออกเรื่อยๆ
อืมขา
มีพอได้เก็บด้วยครับผม
ดอกนี้ แกงหวานแซ่บค่ะพี่น้องผึ้งขาแดงขาลาย
บานเพื่อ มันจุ่มหน่อยๆเนาะ เห็ดอกนกด้วยครับนี่ เพิ่นบ่คันใหญ่ดี ขาใหญ่ครับ
อุ้ยขา
ตัดออกก่อน
อุ้ยละโงกขาว
กำลังบาน กำลังบานไม่ไหมเลย
บ้านมื้อเช้านี้เลยเนาะ
นี่ครับโงก ขาวตัว กำลัง กำลังยืดตึงเนาะ แต่ก้นกำลังสีหัดยางได้พี่น้องครับ ปึ๊ด ขาว เป็นงาม ไอ้
จุ่มนั่น
กำลังสิเปิดเด้เนาะ หัวเหลือมงมงอยู่
นี่ ละโงกขาว
โอ้เดี๋ยวสองดอกเฮียงกันฟังหลังดูเห็นบ่
เป็น เป็นสายเนาะ
อะไรนั่นพุทธ เอาเลยงานก่อน
โอเค
หอยเลย หอยทากหอยทาก หอยแคะเป็น
หอยแทะจน
แล้วก็สิเบิด
เกือบย่างหนี
เกือบย่างหนี
เขาอยู่ใต้ใบไม้
เรียกว่าเกือบหลับแต่กลับไม่ได้ครับว่า งามครับ เดินขาลาย เห็ดบดดิน บดดินนี่ก็แสบกันเด้อพี่น้อง ต้มไปนี่เหลืองนี่หุ้ยกันเลย
ต้มแซ่บ
ขาใหญ่ดีเนาะ บดดินเป็นก้อนเนี่ย โจมขึ้นเลย ปึ๊บ อีบ
เป็นโกเลย
ป้าแถวบ้านเฮาบ่มีเนาะ
บ่มี
เห็ดองค์นก ดอกงามเด้อพี่น้อง
อืม งามเนาะ
งามเลยมองใบไม้เพิ่งๆนี่เคลียร์กันเลย
อืม
หอย
หอย
หอยเพิ่นกิน
หอยคนทาคนกิน หมกเหลืองเด้อจ้ะ เหลืองอีหลีเนาะตัวนี้เนาะ
เหลืองอีหลีอันนี้เหลืองต้นเหลืองนี่เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่เด้อครับผม สิบ่คือไอ้หมู่ที่ออกสีส้มๆ
มันจะมีสี ละโงกเหลืองละโงกส้มละโงกแดงเนาะ
แม่นครับ
จ้ะสามสี นี่ละโงกแดง
สีแดง
ละโงกแดงเด้อจ้ะ
มีน้อยแท้ ขายาวเนาะ
เอา
พูด
บุกเพิ่นก็ยัง ตัดออกโหลด
ลวดเปื้อนดินซื่อ
เปื้อนดินแห้ง
งาม
ขายาว
ยาวอาดลาด หาออกไปเรื่อยๆเด้อครับผม อีกหน่อยก็ลงแล้ว ช่วงนี้ก็ประมาณ เที่ยงหน่อยๆเด้อครับ เห็ดก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ เป็นเห็ด เห็ดเผิงนะครับเห็ดเผิงเห็ดละโงก ก็ได้อยู่
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เฮากับหมานเต็มตาคือเก่าค่ะพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวเนาะ ส่วนมากก็เห็ดละโงกขาวหลายกว่าละโงกเหลืองค่ะ ไข่ก็หลายแล้วก็ตุ้มเพิ่นก็หลายค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้ได้ไข่หลายเนาะ
แม่ครับมื้อนี้ไข่ลาย
ไข่เห็ดละโงกค่ะ ละโงกเหลืองไข่เห็ดละโงกเหลืองนี่หลายอยู่ จ้ามื้อนี้เฮาก็หมานคือเก่าค่ะพี่น้องก็ขอลาขอโตกลับบ้านก่อนค่ะมื้อนี้ ก็ขึ้นมาสูงใกล้เติบ <laughs> จ้า
สูงครับสิบกว่าโล และการเดินทางในป่าประมาณสิบกว่ากิโลเลยครับ
<laughs> ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนาะค่ะเข้าป่าลึกค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม ทุลักทุเลพอสมควร
จ้ากะสันบ่บ่บ่ทันเพิ่น <laughs> ต้องมาลึกๆค่ะจังสิได้เฮ็ดเนาะ
แม่นครับ
จ้ากะขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ว่าเชิดสาวจิ๋มครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจากทุกๆกำลังใจเนาะค่ะทุกๆคอมเมนต์ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้สาวจิ๋มว่าเชิดขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ